เป็นพนักงานประจำอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ผลประกอบการบริษัทเริ่มลดน้อยลง เรามองว่าเอ๊ะในอนาคตเราจะอยู่บริษัทนี้ได้อีกนานแค่ไหน ก็เลยหาหาโอกาสหาช่องทางทำอีกอาชีพหนึ่ง พ่อแม่ของเรานะคะ ผลิตเชื้อเห็ดอยู่แล้ว เราก็ลองมาช่วยพ่อแม่ขายออนไลน์ก่อน พอเรารู้สึกว่าเราเราทำได้เราก็เลยออกมาทำเต็มตัวนะคะ เป็นสายพันธุ์เห็ดโคนน้อยนะคะ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าเห็ดถั่วเหลือง เห็ดถั่วเน่าค่ะ เริ่มจากเพาะในฟางก่อน ก็เลยไปเจอการเพาะเห็ดแบบเปิดดอกจากถุงนะคะ ก็เลยลองมาทำก่อน แรกๆก็ไม่มีเครื่องมืออะไรค่ะ เริ่มจากมานั่งกรอกถุงอะไรเองก่อนอ่ะปรากฏว่าผลผลิตค่อนข้างโอเค ข้อดีของสายพันธุ์นี้นะคะ เก็บผลผลิตได้เร็วค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นค่ะ เราก็จะมีรายได้จากการขายเห็ดสดนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดแห้งค่ะ กิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทค่ะ เฉลี่ยรายได้นะคะ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจษสุดาศรีบุญเรืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อไก่นะคะ เป็นเจ้าของฟาร์ม เจษสุดาฟาร์มเห็ดโคนน้อยค่ะ ฟาร์มนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่เก้านะคะ บ้านห้วยส้มค่ะ ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
เมื่อก่อนนะคะ เป็นพนักงานประจำอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ผลประกอบการบริษัทเริ่มลดน้อยลงนะคะ ก็เลยเรามองว่าเอ๊ะในอนาคตเราจะอยู่บริษัทนี้ได้อีกนานแค่ไหน ก็เลยหาหาโอกาสหาช่องทางที่จะ ทำอีกอาชีพหนึ่ง ตอนนั้นคือพ่อแม่ของเรานะคะ ผลิตเชื้อเห็ดอยู่แล้ว แล้วก็ลองมาช่วยพ่อแม่ขายออนไลน์ก่อน พอเรารู้สึกว่าเราเราทำได้ เราก็เลยออกมาทำเต็มตัวนะคะ ก็เริ่มจากเพาะในฟางก่อน เพาะในฟางข้าว อันนี้ก็คือเก็บผลผลิตได้ค่อนข้างดี แต่ก็มีข้อเสียคือผลผลิตไม่ค่อยต่อเนื่องค่ะ เราก็เลยไปศึกษา หาดูวิธีอื่นว่า เอ๊ะ มีวิธีวิธีไหนอีกบ้างที่จะทำให้ผลผลิตเราดีกว่านี้ เราก็เลยไปเจอการเพาะเห็ดแบบเปิดดอกจากถุงนะคะ เราก็เลยลองมาทำก่อน แรกๆก็ไม่มีเครื่องมืออะไรค่ะ เริ่มจาก มานั่งกรอกถุงอะไรเองก่อน ลองทำดูอ่ะปรากฏว่า ดี ผลผลิตค่อนข้างโอเค ดูแลง่ายเนาะ ก็เลยเริ่มเก็บหอมรอมริบซื้อเครื่องทุ่นแรงเพิ่มเข้ามาช่วยอพอเรามีเครื่องมือเพิ่มขึ้น กำลังการผลิตเราก็เพิ่มขึ้น แล้วเราก็มีแผนว่าเราจะขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในอนาคตค่ะ จากตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นสองปีแล้วนะคะ ที่เป็นเจษสุดาฟาร์มเห็ดโคนน้อยค่ะ
ฟาร์มของเราเพาะเห็ดกี่รูปแบบครับ
ของเรานะคะก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะรูปแบบแรกก็คือเพาะในฟางนะคะ รูปแบบนี้มีข้อดีก็คือคืนทุนได้เร็วค่ะภายในวันสองวันนะคะแต่ก็มีข้อเสียก็คือผลผลิตค่อนข้างจะไม่คงที่ค่ะบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยค่ะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นเห็ดเปิดดอกจากถุงนะคะรูปแบบนี้ข้อดีก็คือ จะสามารถให้ผลผลิตได้ต่อเนื่องค่ะแล้วก็คงที่ค่ะ
ฟาร์มของเราเพาะเห็ดกี่สายพันธุ์ครับ
มีสายพันธุ์เดียวค่ะก็คือเป็นสายพันธุ์เห็ดโคนน้อยนะคะหรือว่าบ้านเราเรียกว่าเห็ดถั่วเหลืองเห็ดถั่วเน่าค่ะ ข้อดีของสายพันธุ์นี้นะคะก็คือเราสามารถเก็บผลผลิตได้เร็วค่ะคือนับตั้งแต่เราทำก้อนเนาะจนถึงเก็บผลผลิตค่ะใช้เวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นค่ะ
พื้นที่ของฟาร์มเรามีประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ของฟาร์มเราทั้งหมดนะคะมีประมาณหนึ่งไร่ค่ะก็จะประกอบด้วยหนึ่งนะคะพื้นที่ในการผลิตก้อนเห็ดค่ะสองพื้นที่ในการนึ่งก้อนฆ่าเชื้อค่ะและสามพื้นที่สำหรับโรงเรือนในการเพาะปลูกค่ะมีทั้งหมดสี่โรงเรือนค่ะ
ช่องทางการตลาดและช่องทางการขายของเราอยู่ช่องทางไหนครับ
ช่องทางการขายของเรานะคะก็จะมีหนึ่งทางเพจ เฟซบุ๊ก นะคะช่องทางนี้เราก็จะขายเป็นเป็นหัวเชื้อนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาสำหรับการเพาะค่ะ ส่วนช่องทางที่สองนะคะก็จะมีพ่อค้าคนกลางค่ะเข้ามารับเห็ดสดที่บ้านเราเพื่อไปขายที่ตลาดค่ะแล้วช่องทางที่สามก็คือชาวบ้านค่ะมาซื้อที่หน้าฟาร์มเขาก็บอกกันปากต่อปากค่ะว่าเห็ดของเรารสชาติดีค่ะแล้วเขาก็นำไปประกอบอาหารค่ะ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
ในส่วนของรายได้ของฟาร์มเรานะคะเราก็จะมีรายได้จากการขายเห็ดสดนะคะกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็จะมีเห็ดแห้งค่ะกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทค่ะเฉลี่ยรายได้นะคะ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนค่ะ
ช่วยบอกข้อดีของการมาทำฟาร์มเพาะเห็ดหน่อยครับว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ข้อดีของการทำฟาร์มเห็ดนะคะก็คือเราได้อยู่บ้านค่ะไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครเรายิ่งทำเยอะเราก็ได้เยอะข้อสองก็คือเราได้อยู่กับครอบครัวเนาะเราได้ทำงานร่วมกันมองกันเห็นหน้ากันเราก็มีความสุขไม่ต้องแยกย้ายกันออกไปทำงานที่ไหนแล้วค่ะส่วนเรื่องรายได้นะคะเราก็สามารถมีรายได้มาเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวของเราได้ดีค่ะ
มีอะไรฝากบอกสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจอยากจะมาเพาะเห็ดบ้างครับ
อย่างแรกนะคะก็แนะนำให้ศึกษาก่อนเนาะว่าเห็ดโคนน้อยของเราเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะวิธีการดูแลรักษาอะไรเบื้องต้นมันเป็นยังไงแล้วก็สามารถทดลองนำไปเพาะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ก้อนก่อนได้ค่ะเอาไปเพาะในกะละมังกล่องโฟมก็ได้ค่ะแล้วเราจะได้รู้ว่าพฤติกรรมของเห็ดน่ะเป็นยังไงพอเรารู้จักมันดีแล้วเราค่อยไปขยายเพิ่มมันอีกก็ได้ค่ะ
ช่วยบอกช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราหน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อของเรานะคะก็จะมีเพจ เฟซบุ๊ค เห็ดโคนน้อยเชียงใหม่เจษสุดาฟาร์มค่ะแล้วก็จะมี ไลน์ นะคะ แอท อาร์ ดับเบิลยู พี สองเจ็ดแปดเก้า โอ ค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ค่ะ